แกไม่คิดจะแก้ข่าวหน่อยเหรอ ปล่อยให้เขาพูดฝ่ายเดียวได้ไง ยิ่งอธิบายมันยิ่งเหนื่อยว่ะ คำพูดเรามีค่าแค่กับคนที่ให้เกียรติเราเท่านั้นแหละ อืม
แกเชื่อปะ หนึ่งในสิ่งที่กัดกินพลังงานชีวิตเรามากที่สุด ไม่ใช่การทำงานหนักหรือการวิ่งตามความฝันนะ แต่มันคือการพยายามอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจว่ะ โดยเฉพาะกับคนที่เขาตัดสินเราไปแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มฟังคำแรกด้วยซ้ำ เรามักจะติดกับดักที่ว่า ถ้าเรารวบรวมเหตุผลได้ดีพอ ถ้าเราพูดจาอ่อนน้อมพอ หรือถ้าเราอธิบายความจริงให้ชัดเจนพอ เขาจะเปลี่ยนความคิดและหันมาเข้าใจเราในที่สุด แต่ความจริงที่โคตรเจ็บปวดคือสำหรับบางคน ยิ่งแกพูดเยอะเท่าไหร่ เขายิ่งเอาคำพูดเหล่านั้นมาบิดเบือนเป็นอาวุธ เพื่อใช้ทำร้ายแกได้มากขึ้นเท่านั้น เราเคยแอบสงสัยนะว่าทำไมเราถึงโหยหาการยอมรับจากคนที่แทบไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราจัง จนเรามาตกผลึกได้ว่า ลึกๆแล้ว เราแค่กลัวการเป็นคนผิดในสายตาคนอื่นว่ะ เรารู้สึกอึดอัดที่โดนมองไม่ดี เราเลยพยายามทุ่มเทคำพูดนับพันคำเพื่อจะบอกว่า เฮ้ย เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เหตุผลมันคือแบบนี้ต่างหาก แต่แกนึกออกไหม ในขณะที่แกกำลังเหนื่อยแทบตายเพื่อหาคำอธิบาย อีกฝ่ายเขากลับไม่ได้เปิดใจฟังเพื่อจะเข้าใจแกจริง ๆ เลย เขาแค่ฟังเพื่อจะหาช่องโหว่ ฟังเพื่อจะเอาชนะ หรือฟังเพื่อจะตอกย้ำภาพลักษณ์แย่ๆ ที่เขาสร้างให้แกไว้ในหัวเขาอยู่แล้วสำหรับเรานะ การพยายามอธิบายตัวเองให้กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจเรา มันเหมือนกับการที่แกพยายามจะวาดรูปสวยๆ ให้คนตาบอดดูอะต่อให้แกจะใช้สีที่แพงที่สุด หรือมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ผลลัพธ์มันก็คือความว่างเปล่าอยู่ดี เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพของภาพวาด แต่อยู่ที่หัวใจของคนดูที่เขาปิดรับไปเรียบร้อยแล้ว การดึงดันที่จะพูดต่อจึงไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบนะ แต่มันคือการทำร้ายตัวเองซ้ำๆ ด้วยการเอาคุณค่าของตัวเองไปวางไว้ในมือคนที่ไม่เคยเห็นหัวเราเลย ความจริงที่คนสำเร็จหลายคนเขาตกผลึกได้คือคำอธิบายมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อมันถูกใช้กับคนที่ให้เกียรติเราเท่านั้นว่ะ คนที่รักแกจริง ๆ เขาแทบไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเลย เพราะเขาเชื่อใจแกอยู่แล้ว ส่วนคนที่เกลียดแกหรือตั้งใจจะตัดสินแก ต่อให้แกมีหลักฐานเป็นเล่มหนาๆ เขาก็ไม่เชื่อแกอยู่ดี การเรียนรู้ที่จะหยุดพูด และยอมรับความอึดอัดที่โดนเข้าใจผิด มันจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการรักษาพื้นที่ทางใจของแกเอาไว้ นี่คือบทเรียนแรกที่แกต้องจำให้ขึ้นใจว่า เสียงของแกมีค่าเกินกว่าจะไปเสียให้กับคนที่เลือกจะปิดหู และเวลาของแกสำคัญเกินกว่าจะไปใช้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แกเริ่มรู้สึกว่าต้องเริ่มแก้ตัวหรืออธิบายอะไรยาวๆกับคนที่ไม่ได้มีส่วนสำคัญในชีวิต ให้ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองดูว่าคำพูดเหล่านี้มันจะเปลี่ยนความจริงในใจเขาได้จริง ๆ หรือมันกำลังเผาผลาญความสงบสุขในใจแกไปฟรีๆกันแน่ เพราะการยอมให้คนอื่นเข้าใจเราผิดบ้าง บางทีมันอาจจะเป็นราคาที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อแลกกับอิสระที่เราไม่ต้องคอยเป็นทาสคำพูดของใครอีกต่อไป พอมันผ่านจุดที่แกเริ่มรู้ตัวว่ากำลังติดกับดักของการพยายามพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว สิ่งที่แกต้องเผชิญต่อมาคือความจริงที่น่าอึดอัด นั่นคือการยอมรับว่าโลกนี้มีคนประเภทที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจเราอยู่จริงว่ะ แกเชื่อปะว่า ไม่ว่าแกจะใช้ตรรกะที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน หรือใช้ความจริงใจที่บริสุทธิ์ที่สุดมาวางตรงหน้า กำแพงในใจของเขาก็จะไม่มีวันพังลง เพราะเขาสร้างกำแพงนั้นขึ้นมาไม่ใช่เพื่อปกป้องตัวเองจากความเข้าใจผิดนะ แต่เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อปกป้องอคติของตัวเองต่างหาก มันเป็นเรื่องแปลกนะแก สำหรับบางคน การที่เขาเข้าใจเราผิด หรือการที่เขามองเราเป็นคนไม่ดี มันทำให้เขารู้สึกเหนือกว่า หรือรู้สึกปลอดภัยในความเชื่อเดิมๆของเขา ถ้าเขาต้องมายอมรับว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด นั่นแปลว่าเขาต้องยอมรับว่าตัวเองเคยคิดผิด ซึ่งสำหรับคนที่อีโก้สูง หรือมีปมบางอย่างในใจ การยอมรับว่าตัวเองผิด มันเจ็บปวดกว่าการที่เขาจะทำร้ายเราด้วยคำพูดซะอีก เพราะฉะนั้นทุกคำพูดที่แกพยายามจะอธิบาย มันจึงไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนความคิดเขาเลย แต่มันกลับไปทำหน้าที่เป็นอิฐก้อนใหม่ ที่เขาเอามาวางทับเพื่อเสริมกำแพงนั้นให้สูงขึ้นไปอีก ยิ่งแกดิ้นรนจะอธิบาย เขายิ่งมองว่าแกแก้ตัว ยิ่งแกพยายามแสดงความจริงใจ เขายิ่งมองว่าแกกำลังแสดงละคร
เราเคยแอบสังเกตนะว่า เรามักจะเสียพลังงานไปกับการง้อคนที่เขาไม่ได้รักเราจริง ในขณะที่เรากลับมองข้ามคนที่เขาเข้าใจเรา โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำสำหรับเรานะ การมองให้ออกว่าใครคือคนที่ควรได้รับคำอธิบาย และใครคือคนที่ควรได้รับแค่ความเงียบ คือทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดว่ะ แกต้องกล้าที่จะปล่อยให้คนบางคนเข้าใจแกผิดไปตลอดกาล โดยที่แกไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของแกที่จะไปขัดเกลาความคิดของใครให้ถูกต้อง หน้าที่ของแกคือการรักษาพลังงานของแกเอาไว้ เพื่อคนที่เห็นค่าในตัวแกจริง ๆ ลองนึกดูสิ ถ้าแกใช้เวลาทั้งวันไปกับการวิ่งตามแก้ข่าวที่คนอื่นสร้างขึ้น แกจะมีเวลาที่ไหนไปสร้างชีวิตของตัวเองวะ คนสำเร็จระดับโลกเขาถึงไม่ค่อยมานั่งเถียงกับใครในเรื่องไร้สาระไง ไม่ใช่เพราะเขาหยิ่งนะ แต่เพราะเขารู้ว่าเวลาคือต้นทุนที่แพงที่สุด และการเอาคำพูดไปแลกกับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ มันคือการลงทุนที่ขาดทุนย่อยยับตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว การเห็นความตั้งใจร้ายของคนอื่น ผ่านท่าทีที่เขาปฏิเสธเรา มันจึงเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะแก เพราะมันทำให้แกไม่ต้องเสียเวลาไปพยายามกับคนคนนั้นอีกต่อไป ความจริงที่คนส่วนใหญ่ทำใจได้ยากคือ การเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความตัดสิน แล้วยังต้องเดินหน้าต่อแบบนิ่ง ๆ แต่นั่นแหละคือบททดสอบความแข็งแกร่งของใจแกว่ะ เมื่อไหร่ที่แกยอมรับได้ว่า เออ มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึง วินาทีนั้นแหละที่โซ่ตรวนที่ผูกแกไว้กับปากของคนอื่นจะหลุดออกทันที แกจะเริ่มรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะมองแกยังไง แต่ขึ้นอยู่กับว่าแกรู้ดีที่สุดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ ความสงบที่ได้จากการเลิกอธิบาย มันคือชัยชนะที่เงียบเฉียบ แต่ทรงพลังที่สุด และมันคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตเพื่อตัวแกเองอย่างแท้จริง พอแกเริ่มเข้าใจแล้วว่าคำอธิบายมันไร้ค่าสำหรับคนที่ปิดใจ สิ่งที่แกต้องฝึกให้ชำนาญต่อมาคือ ศิลปะของการเงียบว่ะ แกเชื่อปะว่าในโลกที่ทุกคนพยายามตะโกนใส่กัน ความเงียบเนี่ยแหละ คือเสียงที่ดังที่สุดและทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการประกาศว่าเรื่องนี้ไม่มีค่าพอที่ฉันจะเสียเวลาด้วย นี่คือการเปลี่ยนบทบาทจากคนที่ถูกไล่ต้อนให้จนมุม กลายเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่า ด้วยการไม่ลงไปเล่นในเกมที่เขาขุดหลุมพรางไว้ให้ เรามักจะเข้าใจผิดว่าการนิ่งคือการยอมรับผิด หรือการไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ในความเป็นจริง การที่แกหยุดอธิบายตัวเองให้กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ มันคือการรักษากระสุนหรือพลังงานในมือแกเอาไว้ ลองนึกดูสิว่า ทุกครั้งที่แกพยายามเถียง หรือหาเหตุผลมาหักล้างอคติของเขา แกกำลังส่งเชื้อไฟให้เขาเอาไปเผาแกต่อวะ เขาจะหยิบคำพูดบางคำของแกไปบิดเบือน เขาจะหาช่องโหว่ในน้ำเสียงที่สั่นเครือของแกมาโจมตี แต่ถ้าแกเลือกที่จะนิ่ง ความร้อนรุ่มทั้งหมดมันจะวนกลับไปหาตัวเขาเอง เพราะเขาไม่มีเหยื่อให้เล่นงาน ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองให้เขาสะใจ สุดท้าย ความเงียบของแกจะกลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความวุ่นวายในใจของเขาออกมาให้เห็นชัดเจนที่สุด
เราเคยแอบสังเกตนะว่า คนที่นิ่งเป็นคือคนที่มีความมั่นใจจากภายในสูงมาก สำหรับเรานะ การที่แกไม่ต้องรีบตะโกนบอกใครว่าแกเป็นคนยังไง หรือไม่ต้องรีบแก้ข่าวที่บิดเบือน มันสื่อสารออกไปอย่างชัดเจนว่า แกรู้ดีที่สุดว่าตัวเองคือใคร และคุณค่าของแกไม่ได้สั่นคลอนเลย เพียงเพราะคำพูดของคนที่ไม่รู้จักแกดีพอ ความเงียบในจุดนี้มันคือการรักษาศักดิ์ศรีว่ะ มันคือการบอกว่า ฉันให้เกียรติตัวเองเกินกว่าจะเอาเวลาไปแลกกับอคติของเธอ เมื่อแกทำแบบนี้ได้บ่อยๆ แกจะพบว่าความโกรธและความกระวนกระวายใจมันจะลดลงอย่างน่าประหลาดใจ เพราะแกไม่ได้ฝากความสุขไว้ที่เท้าของคนอื่นอีกต่อไปแล้ว
การใช้ความเงียบเป็นคำตอบ ยังช่วยให้แกมีเวลาเหลือเฟือ ที่จะเอาไปพิสูจน์ด้วยผลลัพธ์แทนคำพูดด้วยนะ ในขณะที่คนอื่นมัวแต่ใช้ปากสร้างภาพ แกใช้ความนิ่งสร้างผลงานว่ะ เมื่อไหร่ที่ความสำเร็จของแกมันเริ่มส่งเสียงออกมาคำอธิบายที่แกเคยอยากพูดแทบตายในวันนั้น มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะความจริงมันเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ และถึงแม้ในท้ายที่สุด เขาจะยังคงเลือกที่จะไม่เข้าใจแกอยู่ดี แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาของแกแล้วว่ะ เพราะแกได้เดินมาไกลเกินกว่าเสียงตะโกนของเขาจะตามมาถึงแล้ว บทเรียนนี้มันคือการฝึกใจให้แกร่งขึ้น คือการยอมรับให้ได้ว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดใครได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ความเงียบที่ทรงพลังมันไม่ได้เกิดจากการเก็บกดนะ แต่มันเกิดจากการปล่อยวางอย่างผู้ชนะ ชนะใจตัวเองที่ไม่ดิ้นไปตามคำยั่วยุ และชนะสถานการณ์ด้วยการไม่ลดตัวลงไปอยู่ในระดับเดียวกับคนที่จ้องจะทำลายแก เมื่อแกนิ่งได้ท่ามกลางพายุ แกจะเริ่มเห็นทางเดินของตัวเองชัดขึ้น และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการทวงคืนความสงบสุขที่แท้จริงกลับมาสู่ชีวิตแก พอแกเริ่มใช้ความเงียบเป็นโล่ป้องกันตัวได้แล้ว สิ่งที่แกต้องทำเป็นลำดับต่อมา คือการเริ่มขีดเส้นที่เรียกว่าขอบเขตหรือ boundaries ให้ชัดเจนว่ะ แกเชื่อปะ ความจริงที่โหดร้ายกว่าการโดนเข้าใจผิด คือการที่เรายังยอมให้คนที่จ้องจะทำลายเรา เข้ามาวนเวียนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว หรือพื้นที่ทางความคิดของเราได้อยู่ ในเมื่อแกเข้าใจแล้วว่าคำพูดมันไม่มีน้ำหนักพอจะเปลี่ยนใจเขาได้ ทางเลือกที่ฉลาดที่สุด และเด็ดขาดที่สุด คือการเลือกที่จะไม่ปฏิสัมพันธ์ หรือ no interaction ไปเลยว่ะ หลายคนมักจะติดกับดักของคำว่ามารยาทหรือความเป็นผู้ใหญ่ จนยอมทนฟังคำถากถาง หรือยอมให้คนเหล่านั้นเข้ามาล้ำเส้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สำหรับเรานะ การรักษาความสงบสุขในใจของแก มันสำคัญกว่าการรักษามารยาทกับคนที่ไร้มารยาทกับแกตั้งแต่แรกว่ะ
การไม่เข้าไปโต้ตอบ การไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ หรือแม้แต่การตัดขาดการติดต่อ มันไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการตัดสินใจว่า คนคนนี้ไม่มีมูลค่าพอที่จะทำให้แกต้องเสียเวลาไปยุ่งเกี่ยวด้วย การตั้งค่าขอบเขตแบบนี้ จะช่วยให้แกไม่ต้องเอาใจไปผูกไว้กับปากของคนอื่นอีกต่อไป สิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาในจุดนี้คือ เมื่อแกหยุดปฏิสัมพันธ์ แกจะเห็นว่าคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจแก เขาจะเริ่มแสดงอาการลงแดงออกมาว่ะ เพราะเขาขาดเหยื่อที่จะเอาไว้ระบายอารมณ์ หรือเอาไว้ใช้สร้างความรู้สึกเหนือกว่า เขาอาจจะพยายามยั่วยุแกมากขึ้น พยายามกระจายข่าวลือที่แย่กว่าเดิม เพื่อให้แกทนไม่ไหวจนต้องออกมาพูด แต่ถ้าแกยังคงนิ่งและรักษาขอบเขตไว้อย่างมั่นคง สุดท้ายพลังลบเหล่านั้นจะไม่มีที่ลง และมันจะทำลายตัวเขาเองในที่สุด การไม่ให้ค่าคือการลงโทษที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนที่กระหายการยอมรับผ่านการเหยียบย่ำคนอื่นว่ะ การตั้งค่าขอบเขตในความเงียบแบบนี้ มันจะช่วยให้พื้นที่รอบตัวแกเริ่มสะอาดขึ้นเรื่อยๆ แกจะเริ่มคัดกรองได้ว่า ใครคือคนที่ควรค่าแก่การอธิบาย และใครคือคนที่ควรถูกจำกัดไว้แค่นอกเส้นที่แกขีดไว้ คนสำเร็จระดับโลกเขาถึงให้ความสำคัญกับการเลือกคนรอบข้างไงแก เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาปล่อยให้อคติและความไม่เข้าใจ ซึมลึกเข้ามาในพื้นที่ทำงาน หรือพื้นที่ส่วนตัวของเขา มันจะบ่อนทำลายวิสัยทัศน์และการตัดสินใจของเขาไปหมด การเลือกที่จะไม่ยุ่งจึงเป็นกลยุทธ์การบริหารพลังงานที่ชาญฉลาดที่สุด ก้าวที่ สี่ นี้มันคือการฝึกให้แกเป็นเจ้านายของพื้นที่ชีวิตตัวเอง แกไม่ได้กำลังทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะ แต่แกกำลังทำตัวเป็นผู้คุ้มกันความฝัน และสุขภาพจิตของตัวแกเองต่างหาก เมื่อแกกล้าที่จะเดินออกมาจากวงจรของการปะทะ แกจะเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักที่หายไปจากไหล่ แกจะมีสมองที่โล่งพอจะเอาไปคิดเรื่องการพัฒนาตัวเอง และในความสงบที่แกสร้างขึ้นมาใหม่นี่แหละ มันจะเป็นดินแดนที่แกสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงที่สุด โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาคอยถอนรากถอนโคนแก เพียงเพราะเขาตั้งใจจะไม่เข้าใจแกอีกต่อไป
พอกั้นกำแพงและขอบเขตให้ตัวเองได้แล้ว สิ่งที่แกต้องรีบทำต่อมา คือการเยียวยาความมั่นใจของแกเองว่ะ แกเชื่อปะว่า เหตุผลลึกๆ ที่เราเจ็บปวดเวลาโดนคนอื่นเข้าใจผิด หรือเวลาที่เราพยายามอธิบายตัวเองแทบตายแต่ไม่มีใครฟัง มันไม่ใช่เพราะคำพูดพวกนั้นเป็นความจริงนะ แต่เป็นเพราะเราเผลอเอารีโมทคอนโทรลของความรู้สึก ไปวางไว้ในมือคนอื่นต่างหาก เรายอมให้ความเห็นของคนที่ไม่ได้รักเรา มาเป็นตัวกำหนดว่าวันนี้เราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่กับตัวเอง
การทวงคืนอำนาจในจุดนี้ คือการที่แกต้องกลับมาตอกย้ำกับตัวเองให้ชัดว่า คุณค่าของแกไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว เพียงเพราะใครบางคนตั้งใจจะมองแกในแง่ร้าย มันเหมือนกับเพชรว่าแก ต่อให้มันจะถูกโคลนสาดใส่ หรือถูกวางทิ้งไว้ในที่มืดจนคนมองไม่เห็น ความแข็งแกร่งและมูลค่าในตัวมันก็ยังเท่าเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่เข้าใจแก เขาแค่ไม่มีเครื่องมือหรือหัวใจที่จะประเมินค่าแกได้ถูกต้อง ดังนั้น การที่แกหยุดอธิบายตัวเอง มันคือการยอมรับความจริงว่า ความสวยงามในใจแกมันไม่ได้มีไว้ให้ทุกคนเห็น และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของแกเลย เรารู้สึกว่า กุญแจสำคัญของการมีความสุขในโลกที่วุ่นวายนี้ คือการเปลี่ยนจากการหาความยอมรับจากภายนอก มาเป็นการยอมรับตัวเองจากข้างในให้ได้ก่อน เมื่อแกเริ่มภูมิใจในสิ่งที่แกทำ เริ่มมั่นใจในเจตนาที่แกมี แกจะพบว่าเสียงนกเสียงกาพวกนั้นมันจะเบาลงไปเองตามธรรมชาติ เพราะแกมีเกราะป้องกันใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งสร้างมาจากความเงียบและการไตร่ตรองตัวเองอย่างถี่ถ้วน แกจะเลิกสงสัยในตัวเอง เลิกคิดว่ากูทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เพราะแกได้ใช้สติประมวลผลแล้วว่า แกทำดีที่สุดในส่วนของแกแล้ว และส่วนที่เหลือมันคือปัญหาของอคติคนอื่น ไม่ใช่ภารกิจที่แกต้องไปแก้ไข การทวงคืนความมั่นใจในสภาวะที่โดนเข้าใจผิด มันยังช่วยให้แกคัดคนได้คมขึ้นด้วยนะ แกจะเริ่มมองเห็นชัดเจนว่า ใครคือเพื่อนแท้ที่อยู่ข้างแก แม้ในวันที่แกนิ่งเฉย และใครคือแค่คนผ่านมาเพื่อซ้ำเติม ความมั่นใจที่เกิดขึ้นในความสงบแบบนี้ มันจะทำให้แกดูเป็นคนที่มีพลังและน่าเกรงขามโดยไม่ต้องตะโกนอธิบายอะไรเลย มันคือออร่าของคนที่เอาอยู่ และไม่หวั่นไหวไปกับกระแสคำตัดสินที่ว่างเปล่า ท้ายที่สุด แกต้องเข้าใจว่าความจริงเป็นเรื่องส่วนตัวว่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์จะเข้าถึงความจริงในใจแก โดยเฉพาะคนที่เลือกจะใช้คำพูดเป็นอาวุธ การรักษาความมั่นใจไว้กับตัว คือการรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตเอาไว้ เพื่อให้แกมีแรงพอที่จะก้าวไปต่อสู่การสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องพกพาน้ำหนักของคำนินทาติดตัวไปด้วย เมื่อแกยืนอยู่บนรากฐานที่มั่นคงของตัวเองแล้ว คำพูดของใครก็ทำอะไรแกไม่ได้อีกต่อไป และนั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงของการเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้ง พอมันถึงจุดที่ใจแกเริ่มนิ่ง และเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องรอคำอนุญาตจากใครแล้ว สิ่งที่น่าทึ่งคือพลังงานมหาศาลที่แกเคยเสียไป กับการพยายามอธิบายหรือแก้ตัวเพื่อขอพื้นที่ยืนในใจคนอื่น แกสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะพาแกพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัววะ แกเชื่อปะว่าคำดูถูกหรือความตั้งใจที่จะไม่เข้าใจจากคนเหล่านั้น มันคือขุมพลังที่ทรงพลังที่สุด ถ้าแกรู้วิธีที่จะกลั่นมันออกมาใช้งาน แทนที่จะปล่อยให้มันเผาไหม้ใจแกจนมอดไหม้ไปเปล่าๆ แกแค่ต้องเปลี่ยนมันมาเป็นแรงผลักดันในการสร้างผลลัพธ์ให้โลกเห็นแทนคำพูด พอมันถึงจุดที่แกไม่รู้สึกว่าต้องแบกความเห็นของคนอื่นไว้บนบ่าอีกต่อไป แกจะเริ่มมองเห็นว่าคำพูดแย่ๆ หรืออคติเหล่านั้น มันก็เหมือนพายุว่ะแก ถ้าแกพยายามจะยืนต้านพายุแล้วตะโกนด่ามันกลับเพื่อให้มันหยุด แกจะหมดแรง และพายุก็ไม่เคยหยุดเพราะเสียงตะโกนของใคร แต่ถ้าแกเรียนรู้ที่จะสร้างกังหันเพื่อรับแรงลมนั้นมา เปลี่ยนเป็นพลังงานขับเคลื่อน พายุนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้แกไปได้ไกลและเร็วขึ้นเองแหละ ชัยชนะที่สะใจที่สุด มันไม่ใช่การเถียงชนะคนใจแคบด้วยคำพูดสวยหรูนะ แต่มันคือการที่แกก้าวไปไกลจนคนเหล่านั้นตามไม่ทัน และมองไม่เห็นแม้แต่เงาของแกอีกต่อไป ในขณะที่เขายังจมอยู่กับอคติ และการนินทาเรื่องเดิมๆของแกอยู่ แกกลับใช้เวลาเหล่านั้น สร้างความสำเร็จที่จับต้องได้ขึ้นมาจริง ๆ
การเลือกที่จะไม่พูด แต่เลือกที่จะทำให้เห็น คือการโต้ตอบที่ฉลาดและเจ็บแสบที่สุดในโลกว่ะ เมื่อไหร่ที่ผลลัพธ์ในชีวิตของแกมันเริ่มส่งเสียงออกมา ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สุขภาพที่แข็งแรงขึ้น หรือความสุขที่ฉายชัดออกมาบนใบหน้า สิ่งเหล่านี้มันจะทำหน้าที่อธิบายตัวตนของแกได้ชัดเจน กว่าคำพูดหมื่นคำที่แกเคยพยายามพูดในอดีตเสียอีก และสิ่งที่น่าสะใจที่สุดสำหรับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจแก คือการที่เขาเห็นแกยังคงมีความสุข และเติบโตได้อย่างงดงาม ท่ามกลางคำตัดสินแย่ๆของพวกเขา โดยที่แกแทบไม่ชายตาไปมอง หรือให้ค่าพวกเขาเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือเรื่องของการเปลี่ยนโฟกัสว่ะแก จากเดิมที่แกเคยหมกมุ่นว่า เขาคิดยังไงกับเรา เปลี่ยนมาเป็นเราจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้อีก พลังงานในตัวแกจะเปลี่ยนจากความโกรธแค้น กลายเป็นความมุ่งมั่นทันที แกไม่ต้องไปไล่แก้ข่าว ไม่ต้องไปขอความเห็นใจจากใครทั้งนั้น แค่เอาคำสบประมาทเหล่านั้นมาเป็นโจทย์ในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีก เมื่อแกเปลี่ยนจากการอธิบายมาเป็นการพิสูจน์ด้วยการกระทำ แกจะพบว่าความสำเร็จมันไม่ได้แค่ให้รางวัลเป็นชื่อเสียงหรือเงินทองนะ แต่มันให้รางวัลเป็นความสงบสุขที่ยั่งยืนในหัวใจแกด้วย เพราะผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมันจะเป็นเกราะป้องกันคำครหาได้ดีกว่าคำแก้ตัวใด ๆ ในโลกนี้เสมอ
บทเรียนในจุดนี้จะช่วยให้แกเข้าใจว่า คนที่สำเร็จระดับโลก เขาไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่น หรือไม่มีคนเกลียดหรอกแก เขาโดนเข้าใจผิดมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาเลือกที่จะนิ่งและสะสมพลังงานเอาไว้ใช้ในจังหวะที่สำคัญที่สุด เขาปล่อยให้อคติของคนอื่นกลายเป็นเพียงเสียงรบกวนที่อยู่เบื้องหลัง ในขณะที่ตัวเขาเองยังคงเดินหน้าสร้างอาณาจักรของตัวเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อแกทำแบบนี้ได้ แกจะพบว่าความกดดันจากคนรอบข้าง มันจะเปลี่ยนเป็นแรงส่งมหาศาล และในที่สุด เมื่อแกยืนอยู่ในจุดที่สูงพอและสำเร็จพอ เสียงตะโกนด่าทอเหล่านั้นมันจะเบาจนแกไม่ได้ยินไปเอง และนั่นแหละคือวินาทีที่แกชนะอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องเอ่ยปากสักคำเดียว เมื่อผลลัพธ์ของแกเริ่มส่งเสียงดังกว่าคำพูด และแกเริ่มมีพื้นที่สงบสงบในใจ จากการเลิกไล่ตามอธิบายตัวเองแล้ว สิ่งที่แกจะเห็นตามมาอย่างชัดเจนที่สุดคือ วงจรความสัมพันธ์ของแกมันจะเริ่มถูกคัดกรองโดยอัตโนมัติว่ะ มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจริง ๆ มันไม่เคยเรียกร้องให้แกต้องมานั่งทำสไลด์ present เพื่ออธิบายว่าแกเป็นคนยังไงเลย เพราะคนที่เป็นของจริงในชีวิตแก เขาจะมองเห็นเจตนาของแกผ่านการกระทำ และเขาจะยืนอยู่ข้างแกในความเงียบได้แบบไม่อึดอัด ในขณะที่คนกลุ่มเดิมที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจแก เขาก็จะค่อยๆ หลุดหายไปจากวงโคจรของแกเอง เพราะแกไม่ได้ให้ความสำคัญหรือพื้นที่ในการโต้ตอบกับเขาอีกต่อไปแล้ว มันน่าแปลกนะ ที่คนเรามักจะยอมเสียเวลาหลายปี เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่เหนื่อย ความสัมพันธ์ที่แกต้องคอยระวังคำพูด ต้องคอยแก้ตัวทุกครั้งที่ทำอะไรพลาด หรือต้องคอยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจอยู่ตลอดเวลา แต่พอแกตัดสินใจขีดเส้นขอบเขตให้ชัดเจน แกจะพบว่าความสัมพันธ์ที่ใช่จริง ๆ มันเรียบง่ายกว่านั้นเยอะว่ะ มันคือความเข้าใจแบบไม่ต้องพูดเยอะ คือมองตาก็รู้ว่าแกกำลังพยายามทำอะไรอยู่ และนั่นคือเหตุผลที่คนสำเร็จระดับโลก เขามักจะมีกลุ่มเพื่อนที่เล็กแต่คุณภาพสูงมาก ไม่ใช่เพราะเขาหยิ่งนะ แต่เพราะเขาเลือกจะใช้พลังงานที่มีจำกัดไปกับคนที่มองเห็นความจริงในตัวเขา โดยที่เขาไม่ต้องเสียเวลาไปอธิบายเรื่องพื้นฐานเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา การคัดกรองคนในก้าวนี้ มันคือการเลือกที่จะเบาอะแก เมื่อก่อนแกอาจจะรู้สึกว่าการมีเพื่อนเยอะๆ หรือการเป็นที่รักของทุกคนคือเป้าหมายสูงสุด แต่พอแกผ่านบททดสอบเรื่องการโดนเข้าใจผิดมาแล้ว แกจะรู้เลยว่า ความเข้าใจจากคนเพียงไม่กี่คนที่ใช่ มันมีค่ามากกว่าคำชมปลอมๆ จากคนนับพัน ที่พร้อมจะหันหลังให้แกทันที ที่เขาตั้งใจจะไม่เข้าใจแกขึ้นมา การอยู่ท่ามกลางคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ คนที่สังเกตเก่งและจัดคนช้า มันจะทำให้เกราะป้องกันใจของแกผ่อนคลายลงได้จริง ๆ แกไม่ต้องระแวงว่าคำพูดไหนจะถูกบิดเบือน แกไม่ต้องกังวลว่าความนิ่งของแกจะถูกมองว่าหยิ่ง เพราะคนเหล่านี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการสังเกตและความเงียบเหมือนกับแกนั่นแหละ จุดที่น่าสนใจคือ เมื่อแกเลิกพยายามทำตัวให้ทุกคนเข้าใจ แกจะเริ่มดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามาว่ะ คนที่เขาโฟกัสที่การลงมือทำมากกว่าการนินทา คนที่เขามองหาทางออกมากกว่าการจับผิด สังคมใหม่ที่แกสร้างขึ้นในความสงบนี้ มันจะเป็นสังคมที่สนับสนุนการเติบโตของแกอย่างแท้จริงเลย มันคือพื้นที่ที่แกสามารถเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องพกพาคำอธิบายตัวเองติดตัวไปทุกที่ ความสัมพันธ์แบบนี้แหละ ที่จะช่วยเติมพลังให้แกก้าวต่อไปได้ไกลกว่าเดิมอีก เพราะแกไม่ต้องแบ่งทรัพยากรทางสมอง ไปคิดเรื่องการโต้เถียงที่ไร้ประโยชน์อีกต่อไปแล้ว
บทเรียนนี้จะสอนให้แกเห็นว่า บ้านที่แท้จริงไม่ใช่สถานที่นะ แต่มันคือกลุ่มคนที่แกอยู่ด้วย แล้วไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เมื่อแกก้าวออกมาจากดงของคนใจแคบที่จ้องจะตัดสินแกแล้ว แกจะพบว่า โลกนี้ยังมีคนที่กว้างพอจะยอมรับในสิ่งที่แกเป็นจริง ๆ อยู่มหาศาล แค่แกต้องกล้าที่จะสลัดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษทิ้งไปให้ได้ก่อน และในความเงียบที่แกเลือกใช้เพื่อรักษาขอบเขตนั้น มันจะค่อยๆ กลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนคุณภาพเข้ามาในชีวิต จนในที่สุด แกจะพบว่าความสงบสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการที่ทุกคนเข้าใจแกนะ แต่มันมาจากการที่แกเลิกแคร์คนที่ไม่เข้าใจ และหันมาให้ความสำคัญกับคนที่มองเห็นแกชัดเจนที่สุดในความนิ่งนั้นต่างหาก มาถึงจุดสุดท้ายของการเดินทางเพื่อทวงคืนความสงบสุขให้ชีวิตแล้วนะแก แกเชื่อป่าว่า วินาทีที่แกเลิกพยายามอธิบายตัวเองให้กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจแก มันคือวินาทีเดียวกับที่แกได้รับอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืนมาว่ะ เพราะแกไม่ได้แค่เลิกพูดนะ แต่แกเลิกแบกความคาดหวัง เลิกแบกคำตัดสิน และเลิกแบกความรู้สึกผิดที่คนอื่นพยายามยัดเยียดให้แกด้วย เมื่อแกผ่านการฝึกฝนที่จะนิ่งท่ามกลางพายุมาแล้ว แกจะพบว่าความจริงที่เสียงดังที่สุด ไม่ใช่ความจริงที่ออกจากปากแก แต่มันคือความจริงที่ฉายชัดอยู่ในทุกก้าวที่แกเดิน และในทุกผลงานที่แกสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจนั่นแหละ เราอยากให้แกมองกลับไปดูนะว่า ตั้งแต่แกเริ่มขีดเส้นขอบเขต และเลือกที่จะไม่ปฏิสัมพันธ์กับคนที่เป็นพิษ ชีวิตแกมันเบาลงแค่ไหน พลังงานที่แกเคยเอาไปใช้กับการโต้เถียงที่ไร้ทางชนะ ตอนนี้มันถูกเปลี่ยนมาเป็นรากฐานของความมั่นใจที่แข็งแกร่งจากภายใน แกไม่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบในสายตาใคร และแกไม่จำเป็นต้องขอโทษที่แกเป็นตัวเอง การที่แกยอมให้คนอื่นเข้าใจแกผิดไปบ้าง มันคือราคาที่โคตรคุ้มค่าสำหรับการได้พื้นที่ในสมองคืนมา เพื่อคิดเรื่องที่สำคัญจริง ๆ และการได้อยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่เขามองเห็นค่าในตัวแก โดยที่แกไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรเลยสักนิดเดียว บทสรุปของเรื่องนี้มันเรียบง่ายมากกว่าแก ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเอาไปใช้ในโรงขึ้นศาลของความคิดคนอื่น แกไม่ได้เกิดมาเป็นจำเลยที่ต้องคอยแก้ต่างให้ตัวเองตลอดเวลา แต่แกเกิดมาเป็นสถาปนิกผู้สร้างชีวิตในแบบที่แกภูมิใจ เมื่อไหร่ที่แกนิ่งได้สนิทพอ แกจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น แกจะรู้ว่าเจตนาของแกคืออะไร และนั่นก็เพียงพอแล้วอะคนที่รักแกเขาจะยืนอยู่ข้างแกเสมอ ส่วนคนที่เกลียดแก ต่อให้แกจะคุกเข่าอธิบายจนหมดลมหายใจ เขาก็ไม่เปลี่ยนใจอยู่ดี ดังนั้นจงเก็บคำพูดของแกไว้ให้กับคนที่ควรค่า และเก็บความเงียบของแกไว้เป็นเกราะกำบังคนใจแคบเหล่านั้นเถอะ ก้าวต่อไปของแกต่อจากนี้ มันจะเป็นก้าวที่มั่นคงและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เพราะแกไม่ได้เดินไปพร้อมกับภาระที่ต้องทำให้ทุกคนพอใจอีกต่อไป แกได้พิสูจน์แล้วว่า ความนิ่งและการลงมือทำคือการตอบโต้ที่สง่างามที่สุด วินาทีนี้เราอยากให้แกสูดหายใจลึกๆ แล้วขอบคุณตัวเองที่กล้าจะหยุดพูดในจังหวะที่ควรหยุด และขอบคุณตัวเองที่เลือกจะเดินออกมาจากวงจรที่บั่นทอนใจ ความสงบที่แกมีในตอนนี้แหละ คือรางวัลที่แท้จริง และมันคือความสำเร็จที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากแกได้ ถ้าแกยังคงรักษากฎเหล็กข้อนี้ไว้ ว่าแกจะไม่ยอมเสียเวลาอธิบายตัวเองให้กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจแกเป็นอันขาด วันนี้เราไปก่อนนะแก ขอให้แกมีความสุขกับความเงียบที่ทรงพลัง และความสำเร็จที่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ในแบบของแกเอง แล้วพบกันใหม่ในวันที่แกเติบโตไปไกลกว่าเดิมนะ